สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้ ครับ พามาเอาบักนาวออกจาก ขวดครับหลังจากที่เราชำไว้ในขวดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจีออกหากแล้วนะครับหลายมือ นะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับ นี่ครับที่เราเฮ็ดไว้ ในคลิปก่อนนะครับ ผมเฮ็ดไว้ห้าขวด ใส่ไว้ห้าขวด วัสดุก็เป็นพวก ขวดดินทรายนะครับจุบน้ำมันหมาดนะครับ แล้วก็กิ่งบักนาว ปิดไว้เอาเทียบพันไว้นะครับ ครับประมาณเดือนหนึ่งผ่านไปนะครับ นี่ก็ หากบักนาวก็เริ่มออกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเตรียมต้นบักนาวที่เราชำไว้ออกนะครับมาใส่ถุงดำนะครับ นี่ก็เป็นดินปลูกนะครับที่ผมซื้อมาถุงละยี่สิบบาทครับซื้อมาท้องตลาดครับ มาใส่ถุงดำนะครับ ขนาดก็ บ่ต้องเอาใหญ่หลายนะครับเอาก็พอดีๆกับต้นบักนาวเรานี่แหละครับ นะครับ นี่ครับเอาก็มาตัดออกนะครับ กิ่งบักนาวที่เราชำไว้นะครับอยู่ในขวด นี่ครับผ่านไปเดือนนึงแล้วครับ เริ่มจะออกหากนะครับแล้วก็เอามาชำต่อใส่ถุงนะครับ อืมนะครับ แล้วก็เทออกเลยครับ เพราะมันเป็นดินทรายไม่มีปัญหาครับ นี่ครับเริ่มออกหากครับ เอาก็มาชำต่อเลยครับ นี่นะครับ ก็เฮ็ดให้เบิ่งเป็น ตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับกดให้แน่นนะครับ กดดินให้แน่น
ไป โดน โดน
นะครับ
เอาให้มาแล้วนะ
นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม มาเบิ่งขวดสุดท้ายครับ ขวดสุดท้ายแล้ว ก็ถือว่าเป็นการทดสอบนะครับ ก็ได้ผล อ่านี่นะครับได้ผลอยู่นะครับว่าว่าได้ผลนี่ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปเดือนหนึ่งใบยังสดอยู่นะครับ โอ้อันนี้ออกหากหลายครับนี่ครับหากยาวแล้วนะครับ นะครับเราก็มาช้ำโตครับพี่น้องครับ ช้ำใส่ถุงดำไว้นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยเอาไป ลงดินนะครับที่จะปลูกในกระถางก็ได้ครับพี่น้อง นี่นะครับ กดให้แน่นนะครับผม เอาละ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ จากนั้นเราก็ ตั้งไว้น้ำป้มๆจังหน่อยครับน้ำ จุ่มๆจังหน่อย นะครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็น้ำป้มจังหน่อยครับผม จุ่มๆจังหน่อย นี่นะครับ นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับพี่น้องครับ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม